พี่สาวของฉันบอกว่าสามีของเธอใหญ่เกินไป ฉันคิดว่าเธอหมายถึงนิสัยแต่ไม่ใช่เลย ตั้งแต่วันนั้นทุกอย่างในบ้านหลังนี้ก็เริ่มเปลี่ยนไป และสิ่งที่ฉันเจอในห้องชั้นบน ทำให้ฉันรู้ว่าความช่วยเหลือของฉัน อาจแลกมาด้วยชีวิต แสงแดดยามเช้าสาดผ่านผ้าม่านบางๆ ห้องเงียบจนได้ยินเสียงนาฬิกาเดินเป็นจังหวะ ฉันลุกขึ้นจากเตียงอย่างเชื่องช้า กลิ่นกาแฟหอมลอยมาจากครัวด้านล่าง พี่สาวของฉันอยู่ที่โต๊ะอาหาร เธอนั่งก้มหน้ามือกำถ้วยกาแฟแน่น ฉันมองเธอแล้วรู้ทันทีว่ามีบางอย่างไม่ปกติ แววตาเธอเต็มไปด้วยความกังวลและเหนื่อยล้า ฉันถามเบาๆว่าเกิดอะไรขึ้น เธอเงยหน้าขึ้นมาช้าๆเหมือนลังเลที่จะพูด สามีของพี่ใหญ่เกินไป น้ำเสียงของเธอสั่น คำพูดนั้นทำให้ฉันนิ่งงัน หัวใจฉันเต้นแรงราวกับเสียงนั้นสะท้อนอยู่ในหู ลมจากหน้าต่างพัดเข้ามาเบาๆ กลิ่นดอกมะลิจากสวนข้างบ้านแตะปลายจมูก แต่บรรยากาศกลับไม่สดชื่นเหมือนเดิม ฉันรู้สึกถึงความหนักอึ้งที่แผ่คลุมไปทั่วห้อง พี่สาววางถ้วยกาแฟเสียงกระทบโต๊ะเบาๆแต่ชัดเจน เธอพูดต่อเสียงสั่นแต่มั่นคง พี่ไม่รู้จะทำยังไงพี่กลัวจะเสียเขาไป ฉันมองเธอเงียบงัน ใจฉันเริ่มเต้นเร็วขึ้น ภาพรอยยิ้มของพี่เขยแวบเข้ามาในหัว สุภาพอ่อนโยนแต่มีบางอย่างในแววตาที่ฉันไม่เคยกล้ามองตรงๆฉันสูดลมหายใจลึก บรรยากาศในห้องเริ่มอึดอัด เสียงนาฬิกาดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนกำลังนับถอยหลังบางอย่างที่เราทั้งคู่ยังไม่รู้ ฉันตัดสินใจพูดช้าๆถ้าพี่ลำบากใจฉันช่วยได้ไหม พี่สาวเงียบไป สายตาเธอเต็มไปด้วยความสับสน ลมหายใจของเราเริ่มสอดประสาน ในความเงียบงันนั้นมีบางสิ่งกำลังเปลี่ยนไปในใจฉัน เสียงประตูหลังบ้านเปิดออก ฝีเท้าเดินเข้ามาช้าๆ กลิ่นน้ำหอมผู้ชายลอยมาก่อนร่างจะปรากฏ ฉันหันไปช้าๆ ภาพที่เห็นทำให้หัวใจฉันแทบหยุดเต้น พี่เขยยืนอยู่ตรงนั้น แววตาของเขามีบางอย่างที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน เขายิ้มเล็กน้อย รอยยิ้มที่ทำให้ทั้งร่างฉันเย็นเฉียบ พี่สาวมองหน้าเขาแล้วหันกลับมามองฉัน ในเสี้ยววินาทีนั้น ฉันรู้ว่าคำว่าช่วยดูแลแทน อาจหมายถึงสิ่งที่ฉันยังไม่ทันเข้าใจทั้งหมด ฉันยืนนิ่งราวกับร่างกายถูกตรึงไว้กับพื้น เสียงลมหายใจของฉันหนักและถี่ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในความเงียบ พี่เขยก้าวเข้ามาใกล้อีกนิด เสียงรองเท้ากระทบพื้นไม้ดังก้องไปทั่วห้อง แสงอาทิตย์ลอดผ่านม่านบางๆ ส่องกระทบใบหน้าของเขา เสี้ยวแสงนั้นทำให้รอยยิ้มของเขาดูทั้งอบอุ่นและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน ฉันกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก กลิ่นน้ำหอมของเขาเข้มขึ้นทุกครั้งที่เขาขยับใกล้ พี่สาวนั่งนิ่ง มือเธอสั่นเล็กน้อย เธอไม่พูดอะไร แต่แววตาที่มองมาทางฉันเหมือนจะบอกว่า ตอนนี้ทุกอย่างเลยจุดที่หันกลับได้แล้ว พี่เขยหยุดยืนตรงหน้าโต๊ะอาหาร สายตาของเขามองผ่านฉันไปยังพี่สาว เมื่อคืนพี่ยังไม่ได้นอนเลยใช่ไหม เขาถามเสียงเรียบ พี่สาวพยักหน้าช้าๆ ฉันคิดมากไปหน่อย เขายิ้มบาง เรื่องที่พูดกับน้องเมื่อเช้าใช่ไหม เสียงของเขานุ่มแต่มีบางอย่างแฝงอยู่ใต้ถ้อยคำ ฉันสะดุ้งทันที เขารู้แล้ว พี่สาวหลบตา บรรยากาศในห้องเริ่มเย็นเยือก เหมือนอุณหภูมิลดลงอย่างกระทันหัน ฉันรู้สึกถึงเหงื่อเย็นที่เริ่มซึมออกจากฝ่ามือ ฉันแค่ห่วงพี่ ฉันพยายามพูด แต่เสียงของฉันสั่นจนแทบฟังไม่ออก เขาหันมามองตรงๆ แววตาเข้มข้นราวกับอ่านความคิดของฉันออกทุกอย่าง ห่วงงั้นเหรอ เขาพูดเบาๆ หรืออยากลองเข้าใจมากกว่านั้น ประโยคนั้นแทงทะลุเข้ามาในใจ ห้องทั้งห้องเงียบลง แม้แต่เสียงนาฬิกาก็เหมือนหยุดเดิน พี่สาวเงยหน้าขึ้น น้ำตาคลอในดวงตา พอเถอะ เธอพูดเสียงสั่น อย่าทำให้น้องต้องมาเกี่ยวข้องเลย แต่เขากลับหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นเย็นและมั่นใจ เธอเป็นคนเริ่มพูดเองว่ามันมากเกินไปสำหรับเธอ ฉันหันไปมองพี่สาว เธอหลบตาไม่กล้าสบหน้าใคร ฉันเริ่มเข้าใจบางอย่างที่ไม่อยากเข้าใจ ความเงียบระหว่างเรากลับกลายเป็นแรงกดดันมหาศาล เขาก้าวเข้ามาอีกก้าว ระยะห่างระหว่างเราหายไปแทบสิ้น กลิ่นกายผสมกับกลิ่นกาแฟเก่าและดอกมะลิจากสวน มันทั้งอบอุ่นทั้งอึดอัด เหมือนทุกลมหายใจกลายเป็นบ่วงรัดรอบคอ พี่สาวยกมือขึ้นเหมือนจะห้าม แต่เสียงเธอขาดหายกลางประโยค เขาหันไปมองเธอแล้วพูดช้าๆ ฉันแค่จะให้เธอเข้าใจว่าคำว่าใหญ่เกินไปมันหมายถึงอะไรจริงๆ ฉันถอยหลังหนึ่งก้าว แต่หลังชนโต๊ะอาหารพอดี ถ้วยกาแฟบนโต๊ะสั่นและล้มเสียงแตกก้องสะท้อน กลิ่นกาแฟเข้มข้นตลบไปทั่ว หัวใจฉันเต้นไม่เป็นจังหวะ ในขณะที่สายตาของพี่เขยยังคงจับจ้องอยู่ตรงมา เขาก้มลงเก็บเศษแก้วช้าๆ แล้วเงยหน้าขึ้นพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน แต่ในรอยยิ้มนั้น ฉันเห็นบางสิ่งที่ลึกเกินกว่าความหวังดี บางสิ่งที่อันตราย บางสิ่งที่ทำให้ฉันเริ่มสงสัยว่า การช่วยดูแลแทนอาจจะเปลี่ยนชีวิตของฉันไปตลอดกาล เสียงแก้วแตกยังสะท้อนอยู่ในหัว ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่ง กลิ่นกาแฟเข้มข้นแผ่ซ่านไปทั่วห้อง ฉันรู้สึกถึงความร้อนจากของเหลวที่ซึมเข้ามาถึงปลายเท้า แต่ไม่มีแรงจะขยับ พี่เขยยังคงยิ้ม สายตาของเขาแน่วแน่ราวกับจับจ้องเหยื่อที่หนีไม่พ้น ฉันรู้สึกถึงแรงกดดันจากการจ้องมองนั้น เหมือนอากาศรอบตัวเริ่มหนืด ทุกลมหายใจกลายเป็นภาระหนัก พี่สาวเดินเข้ามาหนึ่งก้าว น้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม พ่อเธออย่าทำแบบนี้ต่อหน้าเธอ เสียงของเธอสั่นเหมือนกำลังจะขาดใจ แต่เขาไม่ฟัง มือของเขาวางลงบนไหล่ฉันเบาๆ สัมผัสนั้นเย็นจนทำให้ร่างฉันสั่น ฉันเงยหน้าขึ้นมอง แววตาเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจและความลึกลับ อย่ากลัวเลย เขาพูดช้าๆ ฉันแค่อยากให้เธอเข้าใจสิ่งที่พี่สาวเธอรู้สึก คำพูดนั้นเหมือนเสียงกระซิบในฝันร้าย ฉันขยับถอยอีกนิด แต่หลังชนกำแพงพอดี ความเย็นจากผนังไหลเข้าสู่แผ่นหลัง หัวใจฉันเต้นทีราวกับจะทะลุออกมา พี่สาวร้องเรียกชื่อฉัน เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่เหมือนอยู่ไกลเหลือเกิน ฉันได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของตัวเอง และเสียงหัวใจเต้นของใครบางคนใกล้จนแทบจะสัมผัส เขายืนอยู่ตรงหน้า ระยะห่างเพียงแค่ฝ่ามือ ในแสงสลัวของห้อง เงาของเขาทาบทับลงบนร่างฉัน ฉันหลับตาแน่นสูดลมหายใจลึก กลิ่นของเขาเข้มข้นราวกับจะกลืนกินอากาศทั้งหมด ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากโต๊ะกลางห้อง เสียงเรียกเข้าดังแหลมแหวกความเงียบและความตึงเครียด เขาหยุดนิ่งชั่วขณะ สายตาเปลี่ยนจากอ่อนโยนเป็นแข็งกร้าวในเสี้ยววินาที พี่สาวรีบเดินไปหยิบโทรศัพท์มือเธอสั่นจนเกือบทำตก แม่โทรมา เธอพูดเสียงเบา เขาหันไปมองก่อนจะถอนหายใจ รับสิ เขาพูดเรียบๆ อย่าทำให้แม่สงสัย พี่สาวพยักหน้ารีบเดินออกไปที่ระเบียงหลังบ้าน ประตูปิดดังเบาๆ เหลือเพียงฉันกับเขาในห้องอีกครั้ง เสียงนาฬิกาเริ่มเดินต่อ เป็นจังหวะที่ชัดเจนเกินไป เขาหันกลับมามองฉันอีกครั้ง แต่แววตาเปลี่ยนไป ไม่ใช่ความอบอุ่น ไม่ใช่ความเย็นชา แต่เป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความตั้งใจบางอย่าง เธอไม่ควรเข้ามาในเรื่องของเรา เสียงของเขาเรียบแต่เฉียบคม แต่ในเมื่อเข้ามาแล้วก็ต้องเข้าใจให้หมด ฉันกลืนน้ำลาย รู้สึกเหมือนร่างกายไม่ตอบสนอง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินในหู ฉันพยายามพูดออกไปแต่เสียงกลับแผ่วเบาเกินจะได้ยิน เขาเดินอ้อมมาข้างหลัง เสียงฝีเท้าเบาแต่ชัด ฉันได้ยินเสียงลมหายใจของเขาใกล้แผ่นหลัง รู้สึกถึงไออุ่นที่แผ่ซ่านออกมา ทุกอย่างดูช้าลง แม้แต่เวลายังเหมือนหยุดหมุน แล้วอยู่ๆเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากชั้นบน เหมือนของหนักตกลงพื้น เขาหยุดชะงัก สายตาเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมทันที ฉันหันไปมองบันไดที่ทอดขึ้นสู่ชั้นสอง เสียงนั้นยังคงดังต่ออีกครั้ง พี่เขยเดินนำขึ้นไป ฝีเท้าหนักแน่นแต่ระวัง ฉันลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจก้าวตามไป ทุกย่างก้าวบนบันไดส่งเสียงเอี๊ยดเบาๆ อากาศเย็นลงทุกชั้นที่เราเดินผ่าน แสงจากหน้าต่างชั้นบนส่องผ่านฝุ่นที่ลอยอยู่ในอากาศ ฉันรู้สึกถึงกลิ่นเก่าของไม้และความอับชื้น เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนจากห้องของพี่สาว เขาเปิดประตูช้าๆ บานประตูส่งเสียงคลืดยาว ภายในห้องมืดเกินกว่าจะเห็นได้ชัด แต่มีบางสิ่งขยับอยู่ในเงามืดมุมห้อง เขาขยับเข้าไปใกล้ ฉันยืนอยู่ตรงประตู มือเย็นเฉียบหัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ ฉันรู้สึกได้ทันทีว่ามีใครอีกคนอยู่ในนั้น และสิ่งที่ฉันเห็นในเงามืดนั้นทำให้ทุกอย่างที่ฉันเคยเชื่อเริ่มสั่นคลอนอย่างน่ากลัว เงามืดในห้องนั้นขยับช้าๆ เสียงบางอย่างครูดกับพื้นไม้ ฉันยืนนิ่งสายตาพยายามเพ่งมอง แสงจากหน้าต่างบานเล็กลอดผ่านผ้าม่านที่ขาดเป็นริ้ว ฝุ่นละอองเต้นระบำกลางอากาศ ทุกอย่างเงียบเกินไปจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดเจน พี่เขยก้าวเข้าไปก่อน เงาของเขาทาบลงบนพื้นห้อง ใครอยู่ในนั้น เขาถามเสียงเรียบ ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงหายใจเบาๆดังมาจากมุมมืดสุดของห้อง ฉันกลืนน้ำลายรู้สึกถึงแรงสั่นเบาๆใต้ฝ่าเท้า เหมือนพื้นไม้กำลังเตือนให้ฉันถอย แต่ขากลับไม่ยอมขยับ แรงบางอย่างผลักให้ฉันต้องอยู่ตรงนั้น พี่เขยเอื้อมมือไปเปิดไฟ หลอดไฟเก่ากระพริบสองสามครั้งก่อนจะติด แสงสีเหลืองสลัวส่องให้เห็นภาพที่ทำให้ฉันแทบหยุดหายใจ ตรงมุมห้องมีกรอบรูปตั้งอยู่บนพื้น ภาพในกรอบคือรูปของพี่สาวในชุดแต่งงาน แต่ที่น่าตกใจคือ รูปนั้นถูกขีดข่วนจนใบหน้าของเธอเลือนหาย และบนกระจกมีรอยนิ้วมือเป็นคราบเข้มคล้ายคราบเลือดเก่า พี่เขยชะงักสีหน้าแข็งทันที ใครทำแบบนี้ เขากระซิบ เสียงเขาไม่ดังแต่เย็นเยียบจนฉันขนลุก ฉันก้าวเข้าไปดูใกล้ขึ้น กลิ่นเหล็กคาวอ่อนๆลอยมาแตะจมูก ฉันเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างไม่ชอบมาพากลในบ้านหลังนี้ พี่เขยคุกเข่าลงตรงกรอบรูป ปลายนิ้วเขาแตะรอยคราบนั้น นี่มันตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาพึมพำกับตัวเอง แววตาเต็มไปด้วยความสงสัยและความกลัวปะปนกัน ฉันมองไปที่ตู้เสื้อผ้าเก่าในมุมห้อง บานประตูแง้มเล็กน้อย เสียงลมหายใจแผ่วเบายังคงดังอยู่จากข้างใน ฉันยกมือขึ้นชี้เบาๆ มันอยู่ในนั้น พี่เขยหันมามอง สายตาเขาคมเหมือนใบมีด เขาลุกขึ้นช้าๆแล้วจับลูกบิดตู้ มือเขาแน่นจนเห็นเส้นเลือดปูด เมื่อเขาดึงประตูออก เสียงบานพับดังเอียดก้องไปทั่วห้อง ภายในตู้มืดสนิท กลิ่นอับและกลิ่นบางอย่างที่คล้ายเน่าโชยออกมา ฉันยกมือขึ้นปิดจมูก แสงไฟจากเพดานส่องลอดเข้าไปพอให้เห็นบางสิ่ง กองผ้าขาวพับทับกันอยู่หลายชั้น แต่ระหว่างช่องว่างนั้น มีบางอย่างคล้ายเส้นผมดำยาวโผล่ออกมา ฉันร้องในลำคอ พี่เขยชะงักไปชั่ววินาทีก่อนจะค่อยๆดึงผ้าออก ผ้าชั้นบนหล่นลงกับพื้น และสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างใต้ปรากฏออกมา ฉันเห็นหัวตุ๊กตาผู้หญิงเก่าๆที่มีรอยแตกตรงแก้ม ลูกตาข้างหนึ่งหายไป แต่สิ่งที่ทำให้เลือดในกายฉันเย็นเฉียบ คือผ้าขาวที่ห่อมันไว้ มีชื่อพี่สาวฉันเขียนด้วยลายมือคน ตัวอักษรบิดเบี้ยวเหมือนถูกเขียนด้วยความโกรธหรือความกลัว พี่เขยนิ่งไปนาน มือของเขาสั่นจนเห็นได้ชัด นี่ใครเป็นคนเอามาไว้ เขาพูดเสียงแผ่ว ฉันไม่มีคำตอบ ในหัวมีเพียงเสียงคำพูดของพี่สาววนซ้ำ สามีของพี่ใหญ่เกินไป คำพูดนั้นไม่ได้หมายถึงร่างกาย แต่มันอาจหมายถึงบางอย่างที่ใหญ่กว่านั้น บางอย่างที่แสงจากหลอดไฟกระพริบเล็กน้อย ทำให้เงาของเธอสั่นไหวไปตามผนัง น้ำเสียงของเธอสั่นเมื่อพูดต่อ ตั้งแต่คืนนั้นเขาเริ่มละเมอทุกคืนพูดชื่อใครบางคนซ้ำๆ พี่เขยยังคงไม่พูด เขายืนนิ่งราวกับกำลังกลายเป็นรูปปั้น สายตาของเขาเหม่อมองไปยังกรอบรูปที่ถูกขีดข่วน นิ้วมือของเขาเริ่มขยับช้าๆ เหมือนกำลังนึกถึงบางสิ่งที่หล่นหายไป ฉันมองเขาด้วยหัวใจที่เต้นแรง บรรยากาศในห้องหนาแน่นจนแทบหายใจไม่ออก พี่สาวเดินเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าเธอเบาแต่มั่นคง เขาไม่เหมือนเดิมตั้งแต่วันนั้น เธอพูดอีกครั้ง ฉันคิดว่าเขาแค่เหนื่อยแต่เปล่าเลยมันเหมือนมีบางอย่างอยู่ในตัวเขา เสียงของพี่สาวสั่นเครือ แต่แฝงด้วยความกลัวที่เก็บไว้นาน ฉันมองหน้าเธอ ในแววตานั้นเต็มไปด้วยภาพของคืนที่ฉันไม่เคยเห็น วันนั้นหลังจากกลับจากงานแต่ง เธอพูดต่อ เขาเดินเข้าไปในห้องเก็บของเก่าที่ท้ายบ้าน บอกว่าจะหาของฝากให้แม่ แต่หลังจากนั้นเขาไม่ได้ออกมานานเกือบชั่วโมง ฉันเข้าไปตามและได้ยินเสียงเขาคุยกับใครบางคน พี่เขยเงยหน้าขึ้นทันที แววตาเขาเปลี่ยนเป็นเย็นชา เธอจำผิดเขาพูดช้าๆเสียงของเขาลึกและสั่นในลำคอ ไม่มีใครในห้องนั้นนอกจากฉัน พี่สาวส่ายหน้า ไม่จริงฉันได้ยินชัด เธอก้าวเข้าไปอีกก้าว น้ำตาเริ่มไหลริน ฉันได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้เสียงนั้นแผ่วมาก เหมือนถูกขังอยู่ในกำแพง ฉันตัวแข็ง คำพูดนั้นทำให้ขนทั้งตัวลุกซู่ สายตาของพี่เขยมืดลง พอได้แล้วเขาพูดเสียงแข็ง อย่าพูดเรื่องนั้นอีก แต่พี่สาวไม่หยุด ทุกคืนหลังจากนั้นฉันฝันเห็นผู้หญิงคนนั้น ผมยาวถึงพื้นใส่ชุดขาวเปื้อนดิน เธอมายืนข้างเตียง มองฉันด้วยสายตาเศร้า พี่เขยตะโกนขึ้นทันที หยุด เสียงของเขาดังจนพื้นสั่น หลอดไฟบนเพดานสั่นไหวอีกครั้ง ฉันสะดุ้งสุดตัว แต่พี่สาวไม่ถอย เธอมองเขาด้วยน้ำตาคลอ ฉันพยายามไม่พูดเพราะคิดว่าเขาจะกลับมาเป็นคนเดิม แต่ไม่เลยทุกวันเขายิ่งเหมือนคนอื่นเข้าไปทุกที เงียบ มีเพียงเสียงลมหายใจของเราทั้งสามคน ฉันมองพี่เขยเขาก้มหน้าลง หัวไหล่สั่นเล็กน้อย เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากลำคอเขา หัวเราะที่ไม่มีความสุขเลยแม้แต่น้อย เธออยากรู้มากใช่ไหมว่าฉันคุยกับใครในคืนนั้น เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆ ในแววตาไม่มีความอ่อนโยนเหลืออยู่ มีเพียงเงาสีดำขุ่นมัวลึกลงไปจนมองไม่เห็นก้น เขาเดินเข้าไปใกล้พี่สาว พี่สาวถอยหลังจนหลังชนกำแพง ฉันคุยกับเธอ เขากระซิบเบาๆ แต่ไม่ใช่เธอในตอนนี้ ฉันขมวดคิ้ว คำพูดนั้นไม่สมเหตุสมผล พี่สาวหน้าเสีย หมายความว่าอะไร เขายิ้ม เธอตายคืนนั้นแล้ว ฉันตะลึงงัน เสียงลมหายใจขาดห้วง พี่สาวสั่นศีรษะแรง โกหก ฉันยังอยู่ตรงนี้ เขาหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะของเขาเย็นจนเหมือนน้ำแข็ง เธออยู่ก็จริง แต่ไม่ใช่ในแบบที่เธอคิด ทันใดนั้นลมเย็นพัดแรงจากหน้าต่าง ผ้าม่านปลิววูบ ไฟในห้องกระพริบถี่ และร่างของพี่สาวเริ่มสั่น เธอก้มมองมือตัวเอง ผิวที่ปลายนิ้วเริ่มซีดและโปร่งแสง ฉันร้องเรียกชื่อเธอ แต่เสียงไม่ออก ร่างเธอเริ่มสั่นแรงขึ้น แสงไฟกระพริบแรงจนแทบมองไม่เห็นอะไร พี่เขยมองเธอด้วยรอยยิ้มเยือกเย็น เธอไม่เคยออกจากห้องเก็บของคืนนั้นเลย เสียงหัวใจฉันดังในหูรัว ฉันมองเห็นพี่สาวค่อยๆทรุดลงกับพื้น เธอหันมาทางฉัน ดวงตาเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ช่วยฉันด้วย ฉันก้าวเข้าไปจะคว้ามือเธอ แต่สิ่งที่สัมผัสได้กลับเป็นเพียงอากาศว่างเปล่า ร่างของเธอเริ่มจางหายไปต่อหน้าต่อตา ฉันกรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงกลับสะท้อนออกไปในความว่าง พี่เขยยืนนิ่ง ในแสงไฟสลัวเงาของเขาแผ่ขยายขึ้นเรื่อยๆจนแทบปกคลุมทั้งห้อง และในเงานั้น ฉันมองเห็นใบหน้าอีกใบ ใบหน้าของพี่สาว แต่เป็นรอยยิ้มที่บิดเบี้ยวและเต็มไปด้วยความแค้น ฉันถอยหลังสุดแรง แผ่นหลังชนเข้ากับผนังอย่างจัง เสียงหัวใจเต้นถี่รัวจนเหมือนจะทะลุออกจากอก ภาพตรงหน้ายังชัดเจน รอยยิ้มของพี่สาวในเงานั้น รอยยิ้มที่ไม่ใช่ของคนที่ฉันรู้จักอีกต่อไป เงานั้นขยับช้าๆ เหมือนกำลังคลานออกมาจากพื้น แขนที่ยาวผิดรูปยื่นออกมา ปลายนิ้วแตะพื้นไม้เป็นรอยดำไหม้ ฉันตัวแข็งมองพี่เขยที่ยังยืนนิ่งอยู่กลางห้อง ดวงตาเขาไม่มีความตกใจเลยแม้แต่น้อย มีเพียงความเยือกเย็นปนความพึงพอใจในแววตา เสียงพี่สาวดังขึ้นอีกครั้ง เสียงนั้นแหบพร่าเหมือนออกมาจากที่ลึกมาก เธอสัญญาว่าจะช่วยพี่ เสียงนั้นลากยาวลอยวนรอบห้อง ฉันยกมือขึ้นปิดหู แต่เสียงยังลอดเข้ามาในหัว สะท้อนซ้ำเหมือนคลื่นในน้ำ พี่เขยยกมือขึ้นช้าๆ ท่าทางเหมือนกำลังเชื้อเชิญเงานั้นเข้ามาใกล้ กลับมาสิ เขาพูดเสียงต่ำ อย่าหลบอีกเลย ฉันมองทั้งคู่สลับกัน ความจริงเริ่มปะติดปะต่อในหัว พี่สาวตายไปแล้วจริงๆ แต่พี่เขยไม่ยอมปล่อยเธอไป เขาผูกวิญญาณเธอไว้ในบ้านหลังนี้ ไว้ในเงา ในสิ่งที่ฉันกำลังเห็นอยู่ตอนนี้ ลมหายใจฉันเริ่มขาดช่วง อากาศรอบตัวหนาวเย็นจนไอออกมาเป็นควัน ผ้าม่านปลิวแรงขึ้นเรื่อยๆ กระจกหน้าต่างสั่นรัวเหมือนจะระเบิด พี่เขยหันมามองฉัน เธอไม่ควรอยู่ที่นี่ เสียงเขาเย็นเฉียบแต่เรียบเกินมนุษย์ ฉันถอยหลังไปอีกก้าว เท้าสะดุดกับกรอบรูปที่แตกคาพื้น เลือดซึมออกมาที่ฝ่าเท้า แต่ฉันไม่รู้สึกถึงความเจ็บเลยแม้แต่นิด เขาก้าวเข้ามาใกล้ ร่างสูงใหญ่ของเขาแทบจะกลืนอากาศรอบตัว เธอเข้ามาในคำสัญญาของเราโดยไม่รู้ตัว น้ำเสียงของเขาเหมือนเสียงของใครหลายคนซ้อนทับกัน แผ่วเบาแต่ก้องสะท้อนในหัว ฉันไม่ได้ทำอะไร ฉันพูดเสียงสั่น ฉันแค่แค่จะช่วยพี่เท่านั้น เขายิ้มมุมปาก ช่วยงั้นหรือ เขาก้มลงมองฉันตรงๆ แววตาสีดำของเขาสะท้อนเงาของฉันกลับมา งั้นก็ช่วยจริงๆสิ ทันใดนั้นลมแรงพัดวูบ ไฟดับพรึบทั้งบ้าน ความมืดกลืนทุกอย่างทันที ฉันได้ยินเสียงพี่สาวหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นดังอยู่ข้างหู เย็นจนขนลุกไปทั้งตัว ฉันหายใจแรงมือตะเกียกตะกายหาทางออก แต่ทุกก้าวที่เดินเหมือนย่ำอยู่ที่เดิม ผนังดูเหมือนยืดออกไปไม่มีที่สิ้นสุด เสียงฝีเท้าของพี่เขยดังอยู่ข้างหลัง ช้าหนักและมั่นคง เธอไม่หนีไปไหนได้หรอก เสียงเขาดังขึ้นใกล้หู ฉันสะดุ้งสุดตัวพุ่งไปข้างหน้า มือคว้าลูกบิดประตูได้ในที่สุด ฉันบิดแรงสุดกำลัง แต่ประตูไม่ขยับเลยแม้แต่น้อย ในความมืดฉันรู้สึกถึงลมหายใจของใครบางคนอยู่ด้านหลัง เย็นเฉียบรินรดต้นคอ อย่ากลัว เสียงพี่เขยกระซิบ แค่ยอมให้มันเริ่มต้นอีกครั้ง ฉันหันกลับไปอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่เห็นไม่ใช่เขา เป็นร่างพี่สาวในชุดขาว ผมยาวคลุมหน้า ผิวซีดจนเห็นเส้นเลือดสีเทาใต้ผิวหนัง เธอยื่นมือมาหาฉันช้าๆ ช่วยพี่ ฉันกรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงนั้นถูกดูดกลืนหายไปในทันที ทุกอย่างเริ่มหมุน ผนังบิดเบี้ยวรอบตัว แสงบางอย่างสว่างวาบจากพื้น ฉันล้มลงรู้สึกเหมือนร่างกำลังถูกดึงเข้าสู่บางสิ่งใต้พื้นไม้ ฉันพยายามตะโกนเรียกพี่สาว แต่เสียงกลับกลายเป็นเสียงสะอื้น พี่เขยมองจากด้านบน เงาของเขาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนกลืนแสงสุดท้ายที่เหลืออยู่ เธอสัญญาแล้วว่าจะช่วย เสียงเขาก้องไปทั่ว งั้นอยู่กับเราที่นี่ตลอดไป แล้วทุกอย่างดับวูบ ฉันลืมตาขึ้นอีกครั้ง กลิ่นกาแฟลอยแตะจมูก แสงแดดส่องผ่านผ้าม่าน ฉันนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหาร พี่สาวกำลังเทกาแฟใส่แก้ว เธอยิ้มอ่อนโยนเหมือนเดิม เมื่อคืนหลับดีไหม เธอถามเสียงใส ฉันมองไปรอบตัว ทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่เมื่อสายตาเหลือบไปที่กระจกข้างผนัง ฉันเห็นภาพสะท้อนของตัวเอง และพี่สาวยืนอยู่ข้างหลังฉันในเงา ทั้งที่เธอยังยืนอยู่ตรงหน้าในโลกจริง เธอทั้งสองยิ้มให้ฉันพร้อมกัน ฉันมองภาพสะท้อนในกระจกอย่างไม่เชื่อสายตา พี่สาวในเงายังคงยิ้มอยู่ข้างหลังฉัน แต่รอยยิ้มนั้นค่อยๆบิดเบี้ยวจนกลายเป็นรอยยิ้มเย็นชาที่ไม่มีแววมนุษย์ ในขณะเดียวกันที่สาวตัวจริงที่ยืนอยู่ตรงหน้า กลับมีน้ำตาคลอในดวงตา เธอพูดเสียงเบา อย่ากลัวทุกอย่างมันจบแล้ว แต่ฉันรู้สึกได้ทันทีว่า ไม่มีอะไร จบจริงๆ เพราะเงาในกระจกค่อยๆเอื้อมมือมาสัมผัสบ่าของฉัน สัมผัสนั้นเย็นจัดเหมือนน้ำแข็ง ฉันหันกลับไปไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่กลิ่นน้ำหอมของพี่เขยยังคงลอยอ้อยอิงอยู่ในอากาศ บรรยากาศในบ้านกลับมาเงียบเหมือนเดิม แสงแดดอุ่นส่องลอดหน้าต่าง ทุกอย่างดูปกติ แต่หัวใจของฉันรู้ดีว่าบางสิ่งในบ้านหลังนี้ยังไม่จากไป คืนนั้นฉันฝัน ฉันเห็นพี่สาวยืนอยู่ที่ปลายเตียง ผมของเธอเปียกน้ำ รอยยิ้มเศร้าแต่งแต้มบนใบหน้า เธอกระซิบเบาๆ อย่าช่วยใครจนลืมช่วยตัวเอง ฉันสะดุ้งตื่น น้ำตาเอ่อคลอโดยไม่รู้ตัว และในแสงอ่อนของยามรุ่ง ฉันเข้าใจสิ่งที่เธอพยายามบอก บางครั้ง ความหวังดีของเรา อาจกลายเป็นประตูเปิดรับสิ่งที่เราไม่ควรเข้าไปแตะต้อง บางเรื่องของคนอื่น ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะเข้าใจ เพราะในความลับของคนหนึ่ง อาจมีเงาที่พร้อมจะกลืนเราไปตลอดกาล ข้อคิดของเรื่อง อย่ารีบยื่นมือเข้าไปในชีวิตของใคร โดยไม่รู้ว่าความจริงของเขา อาจซ่อนความมืดที่ไม่มีวันกลับออกมาได้อีกเลย